ขอนแก่นหอมไกลฝรั่งเศสสนใจลงทุนท่าเรือบกรถไฟรางเบา วันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 ดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยผู้แทนสภาอุตสาหกรรมและหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ให้การต้อนรับนายอูแบร์ โคลาลิส ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย โดยก่อนเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้เข้าพบนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เพื่อรับฟังบรรยายสรุปเรื่องการสร้างรถไฟรางเบา สายสีแดง แนวถนนมิตรภาพความยาว 22 กิโลเมตร ทางฝรั่งเศสได้สนใจซักถามและขอข้อมูลเกี่ยวกับการก่อสร้างท่าเรือบกที่ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นเป็นกรณีพิเศษ สำหรับท่าเรือบกที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นและภาคเอกชนได้ร่วมกันสนับสนุนโครงการนี้ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยพิจารณาพื้นที่บริเวณตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง เป็นจุดที่เหมาะสม ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นไปตามถนนมิตรภาพเพียง 36 กิโลเมตร ปัจจุบันมีผู้ประกอบการภาคเอกชนได้มีการขนส่งสินค้า ผ่านตู้สินค้าที่บริเวณสถานีรถไฟโนนพยอม ไปยังท่าเรือแหลมฉบังอยู่แล้ว ทั้งนี้ที่ผ่านมาการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้เคยศึกษาการจัดตั้งท่าเรือบกที่จังหวัดขอนแก่นว่ามีความเหมาะสม เพราะพิจารณาเห็นว่ามีศักยภาพของการเป็นศูนย์กลางภาคอีสาน และภูมิภาคอินโดจีน ขณะนี้จังหวัดขอนแก่นได้ตั้งคณะกรรมการในระดับจังหวัดเพื่อเตรียมความพร้อม แม้ว่าตามแผนจะมีกำหนดการก่อสร้างในปี 2565 ก็ตาม และได้มีการสื่อสารกับประชาชนเพื่อให้ทราบถึงประโยชน์ของโครงการนี้ เนื่องจากบริเวณสถานีรถไฟโนนพยอมจะเป็นสถานที่วางตู้คอนเทนเนอร์ของท่าเรือบก และจะเป็นจุดที่นำขึ้นตู้ เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญ ภาคอุตสาหกรรมเองก็จะลดรายจ่ายเรื่องการขนส่ง และยังมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องตามมาอีกมากมาย และสาเหตุที่เลือกบริเวณดังกล่าวยังมีปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญคือแหล่งน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ลำน้ำพอง มีโรงไฟฟ้าขนาด 700 เมกะวัตต์ และในอนาคตจะมีการลงทุนให้เป็นโรงไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง ถือเป็นความมั่นคงของพื้นที่อีกด้วย หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้มอบแคน ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประจำอีสาน ให้ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเป็นที่ระลึกอีกด้วย
Okay, okay, okay.